เห็นไหม เห็นอะไรไหมนี่ อิสระ มีความอิสระ คืออะไร ถามว่าทำไมปลาบึกกับปลาสวายเนี่ยถึงนิยมใช้ตะกร้อวิ่งกัน ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเบียร์ไมฟิชนะครับ วันนี้จะมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการตกปลาบึกและปลาสวาย มานำเสนอนะครับ นี่ รู้ไหมคืออะไร นี่ก็คือตะกร้อวิ่งนะครับ ส่วนใหญ่ 90% เนี่ย ของการตกปลาบึกและปลาสวายเนี่ยเราจะใช้ตะกร้อวิ่งตัวนี้เป็นอุปกรณ์ในการช่วย แล้วก็แต่จะมีเทคนิคอื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะขอเสนอ ตะกร้อวิ่ง ก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของตะกร้อวิ่งนะครับ ก็จะมีอยู่หลายรูปแบบ นี่ แบบนี้ก็จะคือแบบเกลียว นะ มันจะเป็นเกลียว นี่ก็จะเกลียวเหมือนกัน แต่อันนี้จะไม่มีตะกั่ว ที่มีตะกั่ว ถามว่ามีตะกั่วกับไม่มีตะกั่วใช้งานต่างกันยังไง อาจจะมีอีกแบบหนึ่ง ข้างในก็เป็นโฟม บางแบบก็จะเป็นเนี่ยเกลียวโฟม เห็นไหม เนี่ย สามแบบเนี่ยต่างกันยังไง ไอ ตัวเริ่มจากตัวตะกร้อเปล่าก่อนนะครับ ตะกร้อเปล่าเนี่ย เวลาเราใช้งานเนี่ย เราก็จะปั้น ขนมปังป่นอย่างเงี้ยไหมหุ้มปุ๊บ พอเราตีไปเนี่ย มันก็จะ พอถึงน้ำเนี่ยมันจะไม่จม แบบเร็วเหมือนตัวตะกร้อที่มันมีตะกั่วแบบเนี้ย ไอตัวนี้จะจมเร็ว จะจมเลย บางทีเราต้องการ คัดไซส์ปลา อย่างเช่น ไปเจอฝูงปลาสวายเล็กๆเนี่ยมันจะอยู่ผิวน้ำเยอะ อย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้ ตัวนี้ช่วยหลบลงหน้าดินไปเลย แต่ถ้า บางคนต้องการ แบบปลาบ่อนี้มันติดนิสัยกินผิวน้ำจะอยู่ข้างบนสักเมตรหนึ่งไม่เกินเมตรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่อยากจะตีทุ่นลอยให้มันเกะกะ เราก็จะใช้ตัวเนี้ยช่วย มันจะพยุง เนี่ยอย่างตะกร้อลูกเนี้ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย ถ้าปั้นขนมปังเสร็จแล้วอ่ะ มันจะเหมือนทุ่นลอยเลย ลอยอยู่อย่างเดียว ไม่จม ตัวนี้ก็จะจมช้าๆ อาการเหมือนแบบ slow sink อย่างเงี้ย เหมือนเหยื่อปลอมจมช้าๆ แต่ตัวนี้จะลงเลย เนี่ยตะกั่วน่าจะ10 กรัมนะตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหมาะกับ ถ้าต้องการที่แบบตีค่อนข้างไกลสักหน่อย ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เป็น ตัวที่มีตะกั่วเนี่ยช่วย เพราะมันจะพุ่งแล้วมันตีได้ไกลกว่า ถ้าเป็น เบาๆอย่างเงี้ยบางทีมันตีไม่ออก เจอสวนลมเจออะไรเงี้ยตีไม่ได้เลย ตะกร้อวิ่งเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายทรงนะครับ อย่างที่เราอันนี้คือทรงโบราณเลยอะผมตกปลามาก็ <laughs> หลายปีแล้ว เห็นมาไม่น่าจะต่ำกว่า20 ปีแล้วเนี่ยไอ้ทรงเนี้ยทรงเกลียวๆแบบเนี้ยนะเป็นทรงคลาสสิกโบราณเลย ผมขอเรียกว่าเป็นตะกร้อแบบทรงโบราณแล้วกัน แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีอีกทรงหนึ่งที่เข้ามารู้จักนี่ก็คือทรงนี้ ทรงนี้คืออะไร แบบนี้ก็คือทรงมะเฟืองใช้งานได้เหมือนกันครับเหมือนกันเลย เพียงแต่ความแตกต่างของมันอ่ะ ก็คือทรงเนี้ย เหยื่อมันจะแตกตัวได้ดีกว่าเพราะว่า ก้านโลหะเนี่ยมันน้อยกว่ามันเหมือนมันขนมปังพอมันดูดน้ำมันฟูมันก็จะดันออกมาได้ดีกว่า แต่ถ้าตัวเนี้ยจะอุ้มเหยื่อได้ดีกว่าได้นานขึ้นเหมาะกับแบบเอาไปตีแช่ๆนานๆปลาบ่อไหนเคี้ยวๆที่ว่าต้อง แช่นานๆหน่อยอย่างเงี้ย ไอ้ตัวนี้ก็จะอยู่ได้นาน แต่มีอีกแบบหนึ่งเหมือนกันอันนี้น่าจะรุ่น หลังๆแล้ว ตัวนี้ก็ทรงมะเฟืองเหมือนกันนะครับตัวเนี้ยผมใช้ประจำเลยนะตัวเนี้ย ขนาดน่าจะสัก 4-5 เซน มันจะมีน้ำหนักเป็นแบบ เหมือนมีตะกั่วอยู่ในตัว แต่จริงๆตะกั่วมันจะอยู่ตรงหัวกระท้ายเนี่ย ทรงนี้ผมก็ใช้ประจำแล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน แต่แบบไหนมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ความชอบ จะโฟมก็ได้ จะตะกั่วก็ได้จะมะเฟืองจะ <laughs> อะไรก็ได้หมด แล้วแต่เพราะว่าหลักการจริงๆของมันอะ คือการวิ่งได้อิสระของสายเอ็น เดี๋ยวผมจะมาประกอบชุดสายหน้าสำหรับตะกร้อวิ่งให้ดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะลองประกอบให้ดูเลย สมมติว่า ตัวนี้คือ นี่ละนี่เอ็นออกมาจากรอกสมมติว่าประกอบคันเบ็ดแล้วนะ <laughs> ง่ายๆเลย การใช้งานตะกร้อวิ่งนี่สมมติใช้ลูกนี้แล้วกันนี่ลูกโปรดลูกประจำ ก็ แค่ร้อยเข้าไปครับ เนี่ยเอานี่ สมมติผมใช้ชิ่งหน้าเป็น สาย PE แล้วกันเนาะPE นี่เบ็ด นี่เบอร์11แค่นี้เราก็จะลอง ด้วยลูกปัด สักลูกหนึ่ง นี่ลูกปัด แล้วก็มัด คือส่วนใหญ่อะตะกร้อวิ่งที่ผมจะใช้อะผมจะใช้กับงานหน้าดินเป็นหลักนะครับ ทุ่นลอยผมจะใช้เป็นตะกร้อตาย แต่ส่วนวิธี ทุ่นลอยใช้ตะกร้อตายผูกอะไรยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้มาดูตะกร้อวิ่งหน้าดินกันก่อน นี่เห็นไหม เห็นอะไรไหมนี่อิสระ นี่ความอิสระ คืออะไร ถามว่าทำไมปลาบึกกับปลาสวายเนี่ยถึงนิยมใช้ตะกร้อวิ่งกัน เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยไอตัวเบ็ดเนี่ย เราจะเกี่ยวชิ้นขนมปัง เราจะเกี่ยวชิ้นขนมปังเราจะไม่ได้เกี่ยว ส่วนใหญ่จะ ไม่ได้เกี่ยวโฟมนะ <laughs> ไม่เคยเห็นใครเกี่ยวโฟม <laughs> อาจจะมีบ้างแต่คือผมก็ไม่เคยเห็นไงอาจจะเทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สำหรับผมเนี่ยคือผมจะเกี่ยว ชิ้นขนมปัง จะฝังใน หุ้มซ่อนเบ็ดหรือจะแปะข้างหรือจะอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน แล้วแต่วันนั้นๆว่ามันกินแบบไหนด้วย แต่หลักๆเลยถามว่า ตะกร้อวิ่งเนี่ย มันดียังไงกับปลาบึกและปลาสวาย เพราะว่าพอเราปลาสองชนิดนี้ส่วนใหญ่มันจะกินเหยื่อที่ว่าเป็นชิ้นนะเป็นขนมปังบ่อที่เขาเลี้ยง พอตัวเบ็ดมันพยุงอยู่ข้างๆเนี่ย ปลามันกินเนี่ย มันจะมีอาการการเช็คเหยื่อเรียกว่าการเช็คเหยื่อมันยังไงก็คือ มันจะคาบ เสร็จมันยังไม่อมคาบแล้วมันดึง เช็คคาบปล่อย คาบ ดึงปล่อยเนี่ย ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่า สายจาก ไอ้ปลายคันของเพื่อนอ่ะมันจะมีอาการนี่เดี๋ยวจะให้ดู จะมีอาการเนี่ยยึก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 เนี่ย เพราะอะไรมันเช็คอยู่นะมันกินเล็มก้อนมันเช็คเหยื่ออยู่ไอ้ปลายเนี่ยก็จะกึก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 แต่ก็ยัง ไม่ลาก จนมันมั่นใจแล้วเนี่ยว่าไอ้สิ่งที่มันเช็คเนี่ยมีความปลอดภัยแล้ว มันถึงได้อมแล้วก็วิ่ง ซึ่งถ้าเป็นตะกร้อตายเนี่ยมันไปเนี่ย พอมันตอนจังหวะมันเช็คตั้งแต่แรกเนี่ยมันตึงปากมันปุ๊บเนี่ยมันไม่เอาเลยมันรู้เลยว่านี่คือกับดักแน่นอน แต่พอเป็นตะกร้อวิ่งเห็นไหมมันอิสระมาก แล้วเวลาเพื่อนๆตกเนี่ยเวลาใช้งานตะกร้อวิ่งหน้าดินอย่างเงี้ยสายที่ออกมาจากลอกจากปลายคันเราควรจะ ปล่อยให้มันหย่อน เราอย่าไปเซตตึงนี่ถ้าเซตตึงเนี่ยมันเช็คมันก็ติดเท่ากับว่าเราใช้ตะกร้อวิ่ง แต่ตั้งสายตึง มันก็เหมือนตะกร้อไม่วิ่งไงมันก็ นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนี่ย อันนี้ เซตตึงเลยนะนี่เซตตึง นี่ พอไงมันเช็คปุ๊บดึงไม่ออกเนี่ย มันรู้ทันทีแล้วว่าเนี่ยคือหลอกมันแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ก็จะต้องทำให้มันหย่อนด้วย อย่างนี้อิสระหน่อยอย่างเงี้ยเช็คไปเช็คไปก็ เบา และพอมันอมได้ที่แล้วคราวนี้มันก็ดึงออกเลยทีนี้ นะครับเนี่ย การเซตสายก็มีส่วนสำคัญ เพราะมันจะ แสดงศักยภาพของตะกร้อชนิดนี้ออกมาให้ได้ดีที่สุด ส่วนจะโฟม จะตะกั่วในจะแบบไหนเนี่ย ก็เลือกใช้กันตาม ชิ่งนี่ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย ชิ่งตัวนี้นี่ จะชิ่ง กี่เซน1ไฟแช็ก3 1ฝ่ามือ1คืบก็แล้วแต่ไปไล่เอา อันนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะครับไม่มีสูตรตายตัว แต่ละวันแต่ละบ่อก็ไม่เหมือนกันอีก เนี่ยบางอันผมผูกเอาไว้รอเนี่ยมันก็ยาวๆก็มีแต่ส่วนใหญ่ถ้าผมใช้สาย PE นะผมจะใช้ชิ่งสั้น แต่ถ้าผมใช้เนี่ยยาวๆสักฟุตหนึ่งอย่างเงี้ย ขึ้นไปอ่ะผมก็จะใช้เป็นสายเอ็น เพราะสายแบบนี้มันพันกันง่ายไงพอมาลงน้ำ บางทีมันไปม้วนพันข้อหนึ่งคือพัน ข้อสองคือ ลักษณะของสายพวกนี้มันจะ ลอย เวลาสมมติขนมปังเราอาจจะนอนอยู่กับพื้นพยุงอยู่อย่างนี้ไอ้ตัวนี้มันจะลอย คุณสมบัติของสายเนี่ยมันจะลอยเลย ถ้าเรายาวมันก็ลอยขึ้นมาอีก บางที ปลามันชนมันอะไรมันก็ระแวงตกใจได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเอ็นมันจะจมนอนอยู่กับพื้น นะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือ ส่วนใหญ่การใช้งานบึกสวายตะกร้อวิ่งแบบเนี้ย เราจะใช้เหยื่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมปัง ป่นอาจจะมีลำบ้างแต่ ลำแค่แบบ เอากลิ่นนิดๆแต่หลักเลยนะก็คือขนมปังป่นเพราะฉะนั้นเหยื่อมันจะ เบาๆลอยๆ แล้วเวลาปั้น เราอย่าปั้นให้มันแบบแน่นแข็งอัดกันจนมันเป็นไต พยายามปั้น2ชั้นนะครับก็คือชั้นแรกเนี่ย ปั้นให้พอดีพอดีกับลูกมันลูกไอ โลหะตัวนี้นะครับตะกร้อเนี่ย เสร็จชั้นนี้แน่นได้ไม่เป็นไรชั้นแรกพอชั้น2อ่ะ เราก็ หลวมๆละกำหลวมๆ พอกหลวมๆกะว่าให้มัน ลงน้ำปุ๊บแตก ขนมปังแตกเรียกฝูงปลาเข้ามา เนี่ยมันจะมาเก็บตามจากเศษตัวที่แตกก่อนแล้วพอมันเห็นชิ้นที่เราเกี่ยวไว้เนี่ย มันถึงจะค่อยมากินตัวนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยากลองตกปลาบึกปลาสวายมือใหม่ ก็มีอะไรก็ คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสาระน่ารู้เล็กๆน้อยๆจากผมเบียร์ไมฟิชนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องตะกร้อวิ่งและการใช้งาน นี่ เป็นหลัก แต่คลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องราวสาระน่ารู้ของเทคนิคอื่นๆการตกปลาแบบอื่นๆ เอามาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับก่อนจบคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง RootBeer Fishing ให้ด้วยนะครับ